ตอนที่สิบสี่ ของล้ำค่า เช้านี้ก็มีนักผจญภัยเข้าดันเจี้ยนเพียบเหมือนเคย แบบนี้คงต้องใช้เวลาสักหน่อย นี่ พวกนั้นมัน ใช่ เมื่อสองสัปดาห์ก่อนนี่เอง มีข่าวลือว่ามีปาร์ตี้ที่ล้มตั๊กแตนฟอร์ไซท์ลง ตัวตลกสีดำไงล่ะ โดนตั้งชื่อปาร์ตี้โดยพลการซะแล้วล่ะค่ะ เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างดีว่าเราเป็นจุดสนใจน่ะครับ เห็นมั้ย ว่าแล้ว คุณดาร์ค อะ โอ้ ทุกคนไม่ได้เจอกันนานนะครับ นับตั้งแต่เรื่องเมื่อตอนนั้น ตั๊กแตนฟอร์ไซท์ก็ไม่ได้เจอกันเลย ดันเจี้ยนมันกว้างจะตายนี่ครับ เพราะงั้นเลยต้องพักแรมกันเป็นเรื่องปกติ การจะได้มาพบหน้ากันได้อย่างพอเหมาะพอเจาะเลยเป็นไปได้ยากล่ะครับ แต่ก็ดีแล้วล่ะที่วันนี้มาเจอกัน พอดีมีของขวัญตอบแทนที่อยากมอบให้อยู่พอดีเลยล่ะครับ ของขวัญตอบแทน เอ้า มิยะ รู้แล้วน่าพี่ ไม่ต้องดันหนูก็ได้ คือว่าคุณดาร์คคะ นี่ค่ะ ถึงไม่ใช่แค่ ถึงไม่ใช่ของดีเด่นอะไร นี่มัน สมัยก่อนคุณย่าที่ล่วงลับไปแล้วของฉันสอนให้ค่ะ เป็นยารักษาแผลไฟไหม้ ถึงจะทำให้แผลหายสนิทไม่ได้ แต่ฉันหวังว่าจะช่วยบรรเทาได้แม้สักนิดก็ยังดี นี่ฉันยุ่งไม่เข้าเรื่องรึเปล่าคะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ ขอบคุณมากจริง ๆ นะ มิยะ เป็นคนคิดเรื่องของตอบแทนสำหรับทุกอย่างที่คุณช่วยเราไว้ก่อนหน้านี้ ดีใจมากเลยล่ะครับ จะให้อะไรตอบแทนกลับไปดีนะ เอ๊ะ ไม่นะ แบบนั้นมัน ควรเป็นอะไรที่เหมาะกับเธอในฐานะนักผจญภัย เอาอันนี้แล้วกัน ปลดปล่อย โปรดรับไว้แทนคำขอบคุณสำหรับยาด้วยนะครับ เอส เอส อาร์ สร้อยแห่งการภาวนาด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าจะก่อให้เกิดปาฏิหาริย์เล็ก ๆ ขึ้น มันเป็นอุปกรณ์เวทมนตร์ที่มีแรงค์กาชาสูงก็จริง แต่เอฟเฟกต์ของมันออกจะดูคลุมเครือไปหน่อย ถึงเราจะพยายามทดสอบการทำงาน แต่เงื่อนไขทำให้เกิดทริกเกอร์ไม่แน่ชัด เป็นไอเทมที่เป็นปริศนา เทียบกับแรงค์ดูไม่สมราคาเท่าไหร่ เป็นอุปกรณ์สวมใส่ที่หน้าตาดูธรรมดา สามารถใส่โชว์ให้เห็นได้ นับว่าเป็นของตอบแทนที่ดูไม่เลวเลย ว้าว สวยจัง คือว่า ยาที่ให้ไปไม่ใช่ของมีค่าเลยนะคะ จะให้รับของสวยๆแบบนี้คืนมาแทนได้ยังไง ไม่ใช่เรื่องแค่ยาหรอกนะ ความรู้สึกห่วงใยนั่นทำให้ผมดีใจมาก เพราะอย่างนั้นช่วยรับไว้เถอะนะครับ ถือว่าผมขอละ ถ้า ถ้างั้นขอรับไว้ด้วยความเต็มใจนะคะ มิยะ ยินดีด้วยนะ ยอดเลย สีแดงดูเหมาะกับเธอมาก เซนส์ดีไม่เบาเลยนะคุณดักเนี่ย คุณดักขอบคุณมากนะคะ จะเก็บรักษาเป็นของสำคัญไปชั่วชีวิตเลย ของขวัญจากท่านดาร์ก น่าอิจฉา หยุดเลย อย่าทำตัวให้ผู้เป็นนายต้องขายหน้าสิ ท่านดาร์ก มันดีแล้วเหรอคะ ที่เอาสร้อยแห่งการภาวนาไปแลกกับยาคุณภาพต่ำ มันไม่คุ้มกันเลยนะคะ ถ้าว่ากันตามคุณภาพของยามันก็ใช่อยู่หรอก แต่ถ้านับคุณค่าทางจิตใจ ความรู้สึกที่พวกเขามีให้ทำให้ผมดีใจน่ะ อย่าได้ละอายไปเลยนายข้า อุตส่าห์เลือกสีสร้อยข้อมือที่เข้ากับแม่สาวน้อยคนนั้น เป็นการกระทำที่สมชายชาตรี ไม่มีตรงไหนที่สมควรโดนติเตียนเลยสักนิด งือ มันก็จริง แม่หนูคนนั้นก็ออกจะเป็นเด็กดี จะผลักไสไล่ส่งเธอไปไย ความภักดียังมีไม่พอนะ ความภักดีน่ะ ว้าฮ่าฮ่า งือ ชั้นที่ห้า แดนหิมะ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกลับไปที่นรกก่อน ฝากจัดการเยติด้วยนะครับ ทราบแล้ว วางใจได้เลยค่ะ ทีแรกที่เห็นขนาดของดันเจี้ยนนี้ทำเอาตกใจอยู่เหมือนกัน ปลดปล่อย เคลื่อนย้าย แต่ความกว้างของที่นี่ถือว่าเป็นประโยชน์กับพวกเรามาก แถมคนส่วนใหญ่ยังไม่สามารถมาถึงชั้นห้ากันได้ เอาเป็นว่าไม่ต้องกลัวที่จะถูกใครเห็น ต้องขอบคุณเรื่องนั้น ยินดีต้อนรับกลับค่ะ นายท่าน ยินดีต้อนรับกลับค่ะ ท่านไลท์ ดิฉันกำลังเฝ้ารอการกลับมาของท่านอยู่เลยค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่ะ ท่านไลท์ เมียว เลยทำให้ผมเดินทางกลับไประหว่างนรกและทำงานที่ประจำเป็นได้ กลับมาแล้วทุกคน เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับแผนการนักผจญภัย เป็นไปได้ด้วยดี แต่มี เป็นไปได้ด้วยดี ได้เป็นหูเป็นตาแถมยังได้เจอคนดีๆด้วย ได้เป็นหูเป็นตาแถมได้เจอคนดีๆด้วยครับ ได้สัมผัสถึงความหวังดีจากคนอื่น มันทำให้ผมรู้สึกดีมาก แถมนั่นวิเศษไปเลยนะคะ ท่านไลท์ นี่คือความคืบหน้าของแผนการแก้แค้นซาช่า การเตรียมการทั้งหมดจะพร้อมในอีกสิบวันค่ะ เยี่ยมมาก สมเป็นเอริ คิดถูกจริงๆ ที่ฝากฝังให้เอริจัดการ ขอบคุณสำหรับคำชมค่ะ มันทำให้ดิฉันตื้นตันใจมาก ฝากจัดการต่อด้วยนะครับ ถ้าต้องการใช้อะไรก็เอาไปใช้ได้ตามที่ต้องการเลย รับทราบแล้วค่ะ จากนี้ขอฝากนรกให้เมย์ดูแลด้วยนะครับ ไว้ใจได้เลยค่ะ ส่วนอาโอยุกิช่วยไปสำรวจป่าบรรพกาลให้ที เมียว นายท่าน แล้วเขาล่ะ นาสึนะก็ นาสึนะ ในการต่อสู้ระยะประชิด เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเรา แค่มีเธออยู่ก็ช่วยสร้างขวัญกำลังใจได้มาก แต่คิดตรงที่เธอไม่ถนัดทำอะไรที่ต้องใช้หัวคิด เลยไม่เหมาะกับแผนการที่ต้องใช้ความยืดหยุ่นและการเตรียมการอย่างรัดกุมเนี่ยสิ จริงสิ นาสึนะ ระหว่างที่ผมไม่อยู่ฝากช่วยปกป้องทุกคนในนรกให้หน่อยแล้วกัน ถ้าเกิดมีศัตรูที่ร้ายกาจโผล่มา ฝากเธอช่วยปกป้องทุกคนให้ทีจะได้ไหม รับทราบค่ะ นายท่าน เขาจะปกป้องทุกคนให้เอง เย้ เขามีส่วนร่วมกับแผนต่อจากนี้ด้วย ฝากเรื่องแผนการด้วยนะ เอริ รู้อยู่แล้วล่ะค่ะ ถึงไม่ต้องให้ยัยเปี๊ยกอย่างเธอมาบอก ดิฉันก็เตรียมทุกอย่างให้ท่านไลท์ไว้พร้อมเสร็จสรรพอยู่แล้ว ฮ่า อีกสิบวันเหรอ แทบอดใจรอไม่ไหวแล้ว ซาช่าจะแสดงสีหน้าที่สิ้นหวังแบบไหนออกมากันนะ ชักอยากจะเห็นแล้วสิ ตอนที่สิบห้า ตัวทดลอง ดากัส ดันเจี้ยนชั้นสาม หนองน้ำ เฮ้อ ตั้งแต่เปลี่ยนกะก็ผ่านมาชั่วโมงกว่าแล้วใช่ไหม หายากนะที่จะได้เห็นวิวชัดเจนแบบนี้ในหนองน้ำที่ไม่มีหมอก สุบารัน เลเวลห้าสิบเอ็ด เราอยู่นี่มาหลายปีแล้ว แต่แบบนี้ไม่ใช่อะไรที่จะได้เห็นกันบ่อยๆ กิลเบิร์ต เลเวลสี่สิบเก้า ถ้าเป็นแบบนี้ตลอดเวลากลางคืนคงง่ายขึ้นเยอะ มอนสเตอร์จะมาทางไหนก็เห็นได้หมด แต่ไงก็อย่าชะล่าใจเชียว รู้แล้วน่า จะว่าไปรู้หรือเปล่าเรื่องตัวตลกสีดำ ห๊ะ อะไรล่ะนั่น มันคือปาร์ตี้นักผจญภัยที่กำลังเป็นที่สนใจอยู่ในตอนนี้ เป็นปาร์ตี้ที่มีอยู่สามคน มีเด็กผู้ชายสวมหน้ากากตัวตลก อัศวินในชุดเกราะสีทอง และเจ้าหญิงภูต ใช้เวลาไม่กี่วันก็เล่นไปถึงชั้นห้ากันแล้ว ไปถึงชั้นห้าในไม่กี่วัน เป็นไปได้ก็บ้าแล้ว ถึงฉันจะง่วงแค่ไหน แต่ก็ไม่โดนหลอกด้วยเรื่องโกหกพรรค์นั้นหรอกเว้ย อันที่จริงเรื่องจริงน่ะมีพยานหลายคนที่เห็นเจ้าพวกนั้นเอาหินเวทของเยติไปให้ที่กิลด์ แถมยังปราบตั๊กแตนฟอร์ไซท์ลงด้วยจำนวนเพียงแค่สามคนเท่านั้น แล้วในการต่อสู้เห็นว่ามีคนนึงที่ใช้เวทระดับสงครามแบบไม่ต้องร่ายได้อีก วะ ว่าไงนะ คิดยังไงมันก็เวอร์เกินไป นึกว่าหลุดออกมาจากเทพนิยายรึไง ฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่เหมือนมีพยานที่อยู่ที่นั่นด้วยเป็นสาวน้อยนักเวทผมแดงที่เป็นเผ่ามนุษย์ เด็กผู้หญิงที่เป็นนักเวทคนนั้นน่ะเหรอ ฟังยังไงก็ดูเหมือนเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ มนุษย์เนี่ยนะจัดการกับตั๊กแตนฟอร์ไซท์ได้ แล้วยังใช้เวทมนตร์แบบที่ไม่ต้องร่ายได้อีก เป็นเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ อย่างกับวีรบุรุษไม่ก็ผู้กล้ากลับชาติมาเกิด ไม่มีผิด อย่ามาพูดบ้าๆน่า กิลเบิร์ต ผู้กล้าเนี่ยนะ ถ้าเป็นงั้นจริง ในสักวันก็อยากให้ช่วยทำอะไรกับไอ้การเหยียดเผ่าพันธุ์ที่เป็นอยู่นี่ให้ที ไม่ว่าเผ่าพันธุ์ไหน มันก็เอาแต่ดูถูกพวกเราอยู่ตลอด มันก็จริงนะ นับวันยิ่งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ ช่างแม่งไอ้โลกซังกะบ๊วย มองขึ้นไปดูข้างบนสิ คืนนี้บรรยากาศโคตรดีเลย นั่นดิ จมปลักอยู่ที่หนองน้ำนี่มาตั้งนาน เพิ่งเคยเห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแบบนี้ครั้งแรกเลยนี่แหละ ตาลุงสองคนมาแลกเปลี่ยนบรรยากาศกัน ดู ๆ ไปแม่งน่าขนลุกชะมัด ให้ตาย นายนี่มัน อู้ อากาศเริ่มหนาวแล้ว ขอไปปลดทุกข์หน่อยละกัน เจ้าบ้า อย่าลืมขุดฝังให้เรียบร้อยด้วยล่ะ ฉันไม่อยากมานั่งดมกลิ่นอึของนายขณะเฝ้ายามหรอกนะ พูดมากน่า ฟู่ กิลเบิร์ต ถึงเวลาที่เจ้าสองคนนั่นจะตื่นมาเปลี่ยนเวรได้แล้ว ห๊ะ ให้ตายสิ เป็นแค่หนอนแมลงกลับมาทำให้ผมต้องรอเนี่ยนะ คิดจะหยามกันอยู่งั้นเหรอ ทำไม กิล อึ กิลเบิร์ต ใจเย็นไว้ก่อน เฮ้ย ต้องสงบสติอารมณ์ บ้าเอ๊ย ทุกคนโดนเล่นงานจนหมด ทั้งๆที่รอบๆเต็มไปด้วยหนองน้ำ ถ้าเดินเข้ามายังไงก็ต้องรู้ตัวเพราะเสียงน้ำแน่ๆ แต่ที่ไม่มี ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ เก้าในสิบเป็นไปได้ว่าถูกเวทมนต์บางอย่างเข้า ผมกำลังพูดอยู่กับแกนะเว้ย แกกล้าดียังไงถึงมาทำเมินใส่ฮะ เพราะงี้ไงถึงได้เกลียดเผ่าพันธุ์ชั้นต่ำ อีกฝ่ายเป็นเอลฟ์ที่เชี่ยวชาญการใช้เวทมนต์ ก็ไม่อยากยอมรับหรอก แต่เราคนเดียวคงทำอะไรมันไม่ได้ ด้วยกำลังของเรา ยังไงก็ต้องชนะหมอนี่แน่นอน ต้องไปรายงานกับกิลด์เรื่องนักผจญภัยถูกฆาตกร ถึงทางนั้นจะเลือกปฏิบัติกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่ไม่มีทางที่จะปล่อยผ่านกับเรื่องนี้ ยังไงกิลด์ก็ต้องจัดปาร์ตี้ออกมาล่าหมอนี่ ใจคอแกจะไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ เพื่อนของแกถูกเหยียบกบาลอย่างงี้ยังเงียบได้อีก ไม่คิดที่จะโอดครวญแบบที่หนอนแมลงมันชอบทำกันรึไง ขอโทษนะกิลเบิร์ต ถ้าฉันรอดจากที่นี่ไปได้ แล้วไปแจ้งกับทางกิลด์สำเร็จล่ะก็ ชัยชนะก็จะเป็นของพวกเรา ม่านควัน คิดจะหนีงั้นเหรอ จะขี้ขลาดยังไงก็ให้มันมีขอบเขตหน่อยสิวะ ข้ามไปเถอะไอ้เอลฟ์เวรตะไล ไม่ว่ายังไงฉันก็จะเอาคืนศัตรูของพวกพ้องอย่างแกแน่ จุดอ่อนของนักเวท คือต่อให้เวทมนตร์ของมันจะร้ายกาจแค่ไหน แต่ถ้าไม่เห็นเป้าหมายมันก็จัดการกับเราไม่ได้ ใช้โอกาสตอนที่ม่านควันบดบังสายตาอยู่นี่ รีบออกจากรัศมีการโจมตีเวทมนตร์ของมันซะ เราใช้เวลาอยู่ที่นี่มานาน ที่นี่มันก็เหมือนกับสวนหลังบ้านดีๆนี่เอง แผนที่ในหัวเรารู้ทุกซอกทุกมุมเป็นอย่างดี ยังไงก็หนีจากไอ้เอลฟ์ชั่วนั่นได้แน่ โทษฐานที่ฆ่าและเหยียดหยามกิลเบิร์ตและคนอื่นๆ จะต้องให้มันได้ชดใช้อย่างสา <coughs> ทำไมถึงเป็นงี้ไปได้ ไม่ใช่เวทมนตร์ เมื่อกี้มันเป็นแรงกระแทก <coughs> เป็นความเสียหายทางกายภาพ <coughs> มันเรื่องบ้าอะไรกัน ไอ้เวรระยำนั่นหรือว่า <coughs> ฟู่ ให้ตาย ไม่คิดเลยว่าจะพยายามหนี พวกสปีชีส์ที่ด้อยค่ามักจะคิดฉลาดแกมโกงกันสินะครับ คุณไคโตะ ทำงี้ก็แย่สิครับ ผมขอให้จับมาเป็น ๆ แต่คุณเล่นกะจะฆ่าพวกเขาซะเกลี้ยงเลย ก็คิดว่าต้องใช้หนูทดลองแค่ตัวเดียวนี่หว่า มันไม่พอเลยซักนิด ของแบบนี้มันยิ่งเยอะยิ่งดี การวิจัยมันคือการเก็บเกี่ยวผลจากความล้มเหลวนะครับ เออ เข้าใจแล้ว คราวหลังจะระวัง แต่ยังไงเวลาเจอพวกหนอนแมลงที่พยายามดื้อด้านขัดขืนอย่างไร้ค่า มันทำเอาอยากฆ่าขึ้นมาอยู่ดี เห็นแล้วมันก็รกหูรกตา ความรู้สึกนั่นผมเข้าใจดี นาน ๆ ทีก็มักจะมีให้เห็น ไอ้นิสัยของสายพันธุ์ชั้นต่ำที่คิดว่าขอแค่พยายามก็สามารถเอาชนะพวกเราได้ พวกขยะที่ไม่เจียมตัวเอง ชอบเพ้อฝันลม ๆ แล้ง ๆ เพราะอย่างนั้นผมถึงต้องสั่งสอนขยะพวกนั้นให้ได้รู้ด้วยการทดลองที่แสนเจ็บปวด แต่ดันทำอย่างนั้นไม่ได้นี่สิ ก็คงมีแต่ต้องรบกวนให้คุณฆ่าพวกมันแทนล่ะครับ สำหรับดาร์กเอลฟ์ก็นับว่าเข้าใจอะไรดีนี่หว่า เจ้าพวกที่เป็นได้แค่ขยะไร้ค่า มีชีวิตที่ต่ำกว่าขยะที่ทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ก็ควรที่จะตาย เรามารวบรวมวัตถุดิบในการทดลองเพิ่มกันดีกว่าครับ ถ้าอยู่ในดันเจี้ยนล่ะก็ ถึงตัวทดลองจะพังไปบ้าง ก็หามาทดแทนเท่าไหร่ก็ได้ มิยะจังมองสร้อยข้อมือไปยิ้มไปอีกแล้ว มิยะเองก็ถึงวัยนั้นแล้วสินะ ฤดูใบไม้ผลิของมิยะจังมาถึงแล้วสิเนี่ย อืมอืม โธ่ หนูบอกไปแล้วไงว่าไม่ใช่แบบนั้น ครั้งนี้มาลองพยายามไปที่ชั้นสองกันดู ไม่แน่บางทีอาจจะเจอกับคุณดาร์คเขาในดันเจี้ยนก็ได้ แบบนั้นก็น่าสนุกดีนะ ถ้าเป็นคุณดาร์คล่ะก็ พี่ไม่มีข้อคัดค้าน ก็บอกว่าไม่ใช่แบบนั้นไงเล่า สำหรับคุณดาร์ค หนูก็แค่เคารพเขาในฐานะจอมเวทก็เท่านั้น ถ้ายังเซ้าซี้ไม่เลิก หนูจะไม่ช่วยซัพพอร์ตแล้วนะ แล้วก็จะไม่เอาน้ำออกมาให้ด้วย เอาละเลิกพักแล้วไปกันได้แล้ว ฮี ขอโทษมิยะ ฟังจากน้ำเสียงท่าจะงอนซะแล้ว ตอนที่สิบแปด ความปรารถนา ว้าว ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะท่านดาร์ค วันนี้เอาหินเวทเยติจากชั้นที่ห้ามาตั้งขนาดนี้ ช่างยอดเยี่ยมเหลือเกิน สมกับเป็นปาร์ตี้ของท่านดาร์ค แถมยังกลับมาได้อย่างปลอดภัยไร้รอยขีดข่วน เหนื่อยหรือเปล่าคะ รับประทานอาหารหน่อยไหม หรือว่าอยากจะดื่ม ไม่ดีกว่า รบกวนช่วยคิดราคาหินเวทให้ทีนะครับ เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ไหวไม่ไหว ท่าทีกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือเชียว ให้ตายสิ วันแรกที่เอาของมาปล่อยยังทำเหมือนกับพวกเราเป็นนักต้มตุ๋นอยู่เลย เผ่าพันธุ์ชั้นต่ำอย่างพวกแกจะไปรวบรวมหินเวทมาตั้งแต่วันแรกได้ยังไง ฉ้อโกงล่ะสิ ยกโทษให้ไม่ได้ เตรียมเจอโทษหนักได้เลย ไอ้พวกเผ่าพันธุ์ชั้นต่ำ ฮี ขออภัยในความหยาบคายเมื่อตอนนั้นด้วย ทางเราจะไม่ให้เกิดเรื่องเสียมารยาทเช่นนี้ขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง และจะมีการกล่าวตักเตือนอย่างเข้มงวดกับทุกคนในกิลด์ รวมไปถึงตัวดิฉันด้วย ถ้าถูกรู้เข้าว่าทางเราทำการหยาบคายต่อนักผจญภัยที่นำหินเวทน้ำแข็งกลับมาได้ในวันเดียว มีหวังคอของนักผจญภัยกิลด์ทั้งหมดที่นี่ก็ตกอยู่ในอันตรายแน่ๆค่ะ เราจะพิจารณาเลื่อนแรงค์จากเดิมแรงค์ เอฟ มือใหม่ ไปเป็นแรงค์ ดี มืออาชีพ ขึ้นมาสองขั้นเป็นกรณีพิเศษ ดังนั้นแล้วได้โปรดอย่าย้ายสังกัดเลยนะคะ หินเวทน้ำแข็ง นอกจากนำไปใช้สำหรับการวิจัยแล้ว ยังเอาไปทำอย่างอื่นได้อีก เช่น ใช้ทำสิ่งของหรืออุปกรณ์ที่ทำให้เกิดความเย็น จึงเป็นที่ต้องการอย่างมาก มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถไปยังชั้นห้าที่เป็นแหล่งที่อยู่ของเหล่ามอนสเตอร์น้ำแข็งได้ ทำให้มีความต้องการอย่างล้นหลาม เป็นหินเวทที่ขายได้ราคาดีเอามากๆ แล้วยิ่งเราเอาหินเวทจำนวนมากมาได้ในวันเดียว ก็เลยเป็นการพิสูจน์ฝีมือไปในตัว เราจะยอมทำทุกอย่างได้โปรดขอร้องละค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอเลื่อนแรงค์เพิ่มแล้วกัน ให้อยู่แรงค์ดีเนี่ย รับไม่ได้จริงๆ ท่านดาร์กน่ะเหมาะที่จะอยู่แรงค์สูงสุดเท่านั้น คือว่าเรื่องนั้นท่านดาร์กมีผลงานและความสามารถที่สูงอย่างไม่ต้องสงสัย อันที่จริงทางเราก็อยากพิจารณาเลื่อนแรงค์ให้กับท่านไปเป็นแรงค์ซียอดฝีมืออยู่หรอกค่ะ แต่ในระยะเวลาการเป็นนักผจญภัยของท่านสั้นมาก ตามขั้นตอนแล้วจำเป็นต้องใช้เวลา สามถึงสี่ ปี ในการขึ้นมาถึงแรงค์ดี ในกรณีของท่านนับว่าเร็วที่สุดที่ไม่เคยมีมาก่อน ถ้าท่านทำผลงานให้ลุล่วงอย่างหนึ่งจะเป็นอะไรก็ได้ ทางเราจะใช้เรื่องนั่นผลักในการพิจารณาให้ท่านอย่างเต็มที่ แต่สำหรับในตอนนี้คง ผลงานเหรอครับ สำหรับเรื่องนั้นอันที่จริงแล้ว อีกเดี๋ยวจะมีผลงานโหดหินประกาศออกมาในอีกไม่ช้าน่ะค่ะ งานโหดหิน หืม อะไรล่ะนั่น นักผจญภัยทุกท่าน บัดนี้ทางกิลด์ขอประกาศเควสฉุกเฉิน จนถึงตอนนี้ได้เกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในดันเจียนดากัส นั่นคือการตายอย่างปริศนาของนักผจญภัย โดยยืนยันว่าเป็นการฆาตกรรมนักผจญภัย ฆาตกรรมนักผจญภัยอย่างนั้นหรือ และจูงใจหรือเป้าหมายไม่แน่ชัด แต่พวกมันมุ่งเป้าไปที่มนุษย์เป็นหลัก แม้จะเป็นเผ่ามนุษย์ก็ตาม แต่การที่มาฆ่านักผจญภัยในดันเจียนที่ได้รับการดูแลจากกิลด์ถือเป็นเรื่องที่มองข้ามไปไม่ได้ ชีวิตของนักผจญภัยที่นำสิ่งล้ำค่ามามากมายกลับมาถือเป็นสมบัติล้ำค่าของกิลด์แล้วมันจะยิ่งเป็นปัญหาใหญ่ถ้ามันลุกลามไปถึงขั้นฆ่าฟันเผ่าอื่น เพื่อความสงบและเรียบร้อยในดันเจียน ทางกิลด์ขอตั้งเงินรางวัลในการล่าตัวมือสังหารนักผจญภัย ปัจจุบันยังไม่ทราบตัวมือสังหารนักผจญภัย ดังนั้นแล้วหากทราบข้อมูลของมือสังหารนักผจญภัย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ทางเราจะจ่ายให้อย่างงาม โอ้ นี่มันเยอะไม่ใช่เล่น นายข้า อืม อันนี้เรียกว่าเป็นผลงานที่ว่าได้สินะครับ ใช่ค่ะ ฉันคิดว่าความสำเร็จนี้น่าจะเพียงพอ ท่านดาร์กจะไปตามล่ามือสังหารนักผจญภัยสินะคะ อืม เหตุดันเกิดถูกเวลาพอดี เลยกลายเป็นสร้างโอกาสให้พวกเรา แหม โชคดีจริงๆ ถึงจะไม่ควรดีใจก็เถอะ ใช่แล้วล่ะ แม้ว่าการเลือดแรงจะเป็นเป้าหมายหลักของเราก็ตาม มือสังหารนักผจญภัยที่หมายหัวเผ่ามนุษย์ การกระทำที่ชั่วช้านั่น อภัยให้ไม่ได้ มือสังหารนักผจญภัย ไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมันเลย นายของข้า พรของท่าน มีอันไหนที่สามารถใช้ระบุตัวตนของมือสังหารนักผจญภัยได้บ้างหรือไม่ ว่ายังไงดีล่ะ ถึงการ์ดที่ออกมาจากกาชาไร้ที่สิ้นสุด จะมีอยู่มากมาย แต่ละใบมีพลังอย่างมากก็ตาม แต่ถึงขั้นระบุเจาะจงตัวคนร้ายได้ ไม่น่าจะมีการ์ดแบบนั้น ผมว่าถ้าทุกคนร่วมมือกัน บวกกับการ์ดของผม ก็คิดว่าน่าจะหาตัวมือสังหารได้ไม่ยาก วิธีการคือเราจะใช้กำลังคนเข้าว่า โดยการใช้ประโยชน์จากการบินตามหาอย่างเต็มที่ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องรีบกลับไปที่นรกแล้วกะ ท่านดาร์ก นี่มันอะไร มิ มิยะจัง